สวัสดีค่ะ พระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 ทรงเสวยพระกยาหารค่ำครั้งแรกในฐานะกษัตริย์ ร่วมกับประธานาธิบดีซีริล รามาโฟซา แห่งแอฟริกาใต้ ณ พระราชวังบักกิงแฮม ซึ่งเป็นช่วงเวลาสำคัญครั้งแรกของพระองค์ ในฐานะผู้นำราชอาณาจักร อย่างไรก็ตาม เคท เจ้าหญิงแห่งเวลส์ ได้ดึงความสนใจทั้งหมดในระหว่างงาน ริชาร์ด อีเดน บรรณาธิการไดอารี่ของเดลี่เมล สังเกตเห็นว่า พระมหากษัตริย์กำลังเผชิญกับสถานการณ์เดียวกันกับที่ทรงทำกับเจ้าหญิงไดอาน่า ริชาร์ด อีเดนกล่าวว่าจำได้ว่าวันที่พระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 ได้รับการสถาปนาเป็นกษัตริย์ พระองค์ไม่ได้อยู่ในหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ มีเรื่องราวทั้งหมดที่พระราชวังวินเซอร์ กับแคทเธอรีน เจ้าชายวิลเลียม เจ้าชายแฮร์รี่ และเมแกนมาร์เคิล เขากล่าวเสริมว่าเป็นที่รู้กันดีว่าพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 ค่อนข้างไม่พึงพอพระทัยเมื่อเจ้าหญิงไดอาน่าเคยตกเป็นข่าวพาดหัวข่าว และตอนนี้พระองค์เป็นพระมหากษัตริย์ แต่เจ้าหญิงแคทเธอรีนกลับอยู่บนหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์นายอีเดนกล่าวว่าเคทมิดเดิลตัน เจ้าหญิงแห่งเวลส์ทรงสวมเครื่องประดับที่ดีที่สุด และประชาชนชอบที่จะเห็นพระองค์ ดังนั้นเราจึงต้องการคนที่น่าสนใจที่สุดในหน้าแรกของหนังสือพิมพ์ของเรา เจ้าหญิงเคทดึงความสนใจทั้งหมดไปจากพระมหากษัตริย์พระองค์ใหม่ ขณะที่พระองค์ทำให้สาธารณชนประหลาดใจ ด้วยฉลองพระองค์ชุดเดรสสีขาวสวยงาม และ Lover's Knot Tiara ซึ่งเป็นของขวัญวันอภิเษกสมรสของเจ้าหญิงไดอาน่าในงานเลี้ยงของรัฐในพระราชวังบักกิงแฮมเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา อย่างไรก็ตาม ฉลองพระองค์รวมถึงเครื่องประดับ แม้กระทั่งเทียร่าของเจ้าหญิงเคททำให้นึกถึงช่วงเวลาของเจ้าหญิงไดอาน่าในขณะที่พระองค์ถูกพาดหัวข่าวในขณะที่เป็นสมาชิกราชวงศ์และเจ้าฟ้าชายชาลส์ในขณะนั้นถูกบดบังด้วยรูปลักษณ์ที่สิริโฉมงดงามของเจ้าหญิงไดอาน่า